คุณหลวงจะไปไหนเจ้าคะ คุณหลวงต้องอยู่คุยกับทองเกลียว
นี่เองหลบไปก่อนข้าจะไปคุยกับเมียข้า
ทองเกลียวก็เป็นเมียคุณหลวงเหมือนกันน่ะคุณหลวงต้องคุยกับทองเกลียวก่อนนะเจ้าคะ
ก็ใช่ไงแต่เดี๋ยวค่อยคุยไงไปก่อน คุณระยะ
คุณหลวง คุณหลวง คุณหลวงมาคุยกับทองเกลียวอยู่นี่คุณหลวงไปใครก็ได้มาเอาทองเกลียวไป
คุณระยะ คุณระยะ พี่ขอโทษได้โปรดฟังพี่ก่อน
แต่คุณพี่สัญญากับดิฉันแล้วนะคะ ว่าคุณพี่จะไม่มีใครอีก แต่คุณพี่ก็มีนางอิ่ม แล้วมันก็กำลังท้องอยู่ แบบนี้ใช่ไหมคะ คุณพี่ถึงไม่ยอมให้มันออกเรือนไปกับไอ้ยิ่ง
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะจ๊ะ
แล้วมันอะไรคะ
ก็ วันนั้นที่ คุณระยะหนีพี่กลับบ้านเนี่ย พี่ก็เลยกลุ้มใจมาก พี่ก็ดื่มเยอะไปหน่อย มันทำให้พี่คุมสติไม่อยู่แล้ว เรื่องมันก็เลยเลยเถิดไปหน่อย
เลยเถิด แล้วคุณพี่เคยคิดบ้างไหมว่าฉันจะเจ็บปวดแค่ไหนช้ำใจแค่ไหนหัวอกคนเป็นเมียคนนี้คุณพี่เคยนึกถึงบ้างไหม
โธ่คุณระยะ คุณระยะ ก็พี่บอกคุณระยะแล้วไงว่า พี่จะไม่มีทาง รักแล้วก็เชิดชูใครเหนือคุณระยะเด็ดขาด
แต่อีกหน่อย ดิฉันคงต้องเห็นหน้านางอิ่มขึ้นมาลอยหน้าลอยตาอยู่บนเรือนนี้ให้มันเป็นหนามทิ่มแทงหัวใจดิฉันเหมือนนางทองเกลียวอีกคน
ไม่เด็ดขาดเลย ถ้าคุณระยะรังเกียจมันเนี่ย พี่ก็จะให้มันอยู่ในที่ของมัน นะคุณระยะ อย่าร้องไห้เลย เพื่อลูกของเรานะจ๊ะ เพื่อลูกของเรานะ พี่สัญญาว่า พี่จะมีนางอิ่มเป็นคนสุดท้าย และหลังจากนี้ พี่จะเป็นสามีที่ดีของคุณระยะ ไม่ทำให้คุณระยะของพี่เนี่ย จะต้องเสียใจอีกเด็ดขาดนะ
จะตามจองเวรไม่ให้เธอลืมฉัน คืนวันช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ